สวัสดีค่ะ จูนพันธิพา ปัจฉิมชงกุล Account Manager Aware Group ค่ะ Core Service ของ AWS Cloud มีทั้งหมด หก กลุ่มหลักๆ นะคะ แต่ละกลุ่มก็จะให้บริการแตกต่างกันไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างการใช้งานส่วนหนึ่งของแต่ละกลุ่มมาให้ดูกันค่ะ และก่อนจะไปดูฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ อย่างแรก Compute ตัวอย่าง Service ที่เรารู้จักกันดีในกลุ่ม เช่น Amazon อี ซี ทู เป็น web service ที่นิยมมาก ๆ ตัวหนึ่งของ AWS ก็คือเป็น Virtual Machine หรือ Virtual Server บน Cloud ซึ่งรันแอปพลิเคชันบน Cloud ได้อย่างง่ายดาย AWS จะเรียกเจ้าเซิร์ฟเวอร์บน Cloud นี้ว่า Instance จุดเด่นของมันก็คือการใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น ต่างจากเซิร์ฟเวอร์แบบ Physical ที่เราซื้อมาแล้ว ด้วย Capacity ที่มีเท่านี้ ถึงเวลาที่เราใช้เกินงบก็จะบานปลาย ถ้าใช้ไม่ถึงก็เสียตังค์ฟรี อี ซี ทู มีทั้งแบบใช้ระยะสั้นและใช้ระยะยาวค่ะ มาต่อกันที่ Networking และ Content Delivery เช่น AWS ELB เป็นตัวช่วยการกระจายการทำงานของ Network Traffic หรือการกระจายการทำงานของแต่ละเซิร์ฟเวอร์บน Cloud หรือ อี ซี ทู Instance หากตัวใดตัวหนึ่งไม่ทำงานหรือทำงานหนักไป service นี้ก็จะช่วยกระจายการทำงานหรือ Workload ให้สมดุลหรือ Balance ตามชื่อ service นั่นเองค่ะ ต่อมาที่ Storage เช่น Amazon เอส สาม เป็น service ที่ให้พื้นที่ในการจัดการเก็บข้อมูลที่เป็น Object Storage เช่น ไฟล์รูปภาพ คลิปวิดีโอ หรือพวกเอกสาร พี ดี เอฟ สามารถ Backup Restore Recovery อีกทั้งยังสามารถเอาไป Integrate ร่วมกับ service อื่นๆ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลจัดเก็บได้อีกด้วย ต่อมา Database เช่น Amazon RDS ซึ่งเอาไว้ store data ที่เป็น Relational Database ซึ่งใช้ เอส คิว แอล ในการจัดการ Data ติดตั้งง่าย ไม่ต้องวุ่นวายกับการ Set up Hardware มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ แก้บั๊กให้แบบ auto ที่สำคัญก็คือ Backup ให้เรา auto ด้วย แล้วก็ยังสามารถ Restore ข้อมูลกลับมาได้ไม่ยากค่ะ ต่อมา Security Identity และ Compliance เช่น AWS IAM การ manage permission หรือ control ว่าจะให้ใครสามารถ access เข้ามาทำอะไรได้บ้าง เซตได้ว่า resource ไหน user คนไหนหรือแอปพลิเคชันไหนเข้าถึงได้ และ Core Service สุดท้ายก็คือในส่วนของ Manage and Governance เช่น AWS Organizations เป็นตัวช่วยในการรวบรวมการจัดการ Account หลาย ๆ กลุ่ม พูดง่าย ๆ ก็เหมือน create AWS Account แล้วก็ add user เข้ามา เช่น อาจจะแยกตามกลุ่มแผนก Account นี้ Finance Account นี้ เอช อาร์ ซึ่งก็สามารถ set Control Policy Set Permission ให้แตกต่างกันไปได้ ย้ำนะคะ นี่เป็น service เพียงส่วนหนึ่งของ AWS เท่านั้น คลิปหน้าใครอยากรู้จัก service ไหนให้ลึกขึ้นละเอียดขึ้น คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ